นี่เป็นก็กำลังไปไล่ในเหออกมาเนาะครับนี่
เออ
หกหัก <laughs> คนคือป่าฉี่ได้ออกมาก่อนนี่
มนต์เพราะในข่าวคน
<laughs>
หรือแบบนี้เราเซ็ตกันว่ามีหอดตา
ว้าเรื่องใหม่
ป่าเสียหรือคนเสีย
คนเซ็ตคนเซ็ต
<laughs>
เบิด ออกบ่บ่ออก
โอ้โห เอา
นี่งานเก่งโอ้ยแดงแดง
โอ้ ไปยังไง
แดง
เหลือบ่
โอ้โหนะครับ ปากกระโหมานะ
พี่โศกสุดเหลือ
โอ้ยี่สก
โอ้ย มาสมทุ่มทุนสร้างไอ้ตัวนี้ ฮะ
<laughs> เล่นใหญ่อยู่นะ
ตื่นออกเบิดติ
ลงไปมันตื่นแต่ตอนนั้นละ
นี่ครับ
โอ้เงินหยาบหยาบอยู่เว้ย ไม่บอกให้มันแลนขึ้นมา
ตะเพียนกับตัวใหญ่อยู่นะครับนี่
โอ้โหมันแลนขึ้นมาทั้งทีนะ กูน่ะรวยรวยอยู่
หืม
ต้มนี่แหละต้มแรงขึ้น
โอ้ยี่โซกับตัวใหญ่เติมครับนี่ โลได้ครับ
เอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหมครับ
เออ <laughs> ไม่เยี่ยม
ออกมาเบิดตอนเมื่อกี้นะ
บ่ตองมันหลายรอบโพด เอาดอกแรกๆเข่งๆบาทเดียวนี่ก็ผิดว่า มันจะตื่นออกไปแน่เนาะ
ไล่โลดคันอยากได้ ลาอยากได้ลาก็ไล่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รวยรวยรวย
บ่มี จ้าปวด ข้างานน่ะมันบ่ล้น
หืม ของแม่ครับ
สำพ่อ บ่มีจักโต
มันมีพอตัวเลยบาทเนี่ย
มีหมดแหละ
มันเบิดครับพี่ กูน่ะมันข้างนอกคุณเบิด
นะพี่คุณนะครับ
พูดนะ วันนี้บัดมันสิจอบเข้ามาได้บัดนี้ ค่าห่างเด้อ
มันเลื่อนไกลไปพุ่นแล้วไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้ใดล่ะขึ้นห่างเจ้าน้อย พี่บ้าบ่
พูดละมองมองพูดละมองได้ดองอยู่
ทำไม
โอ้โดดออกไปแล้ว โดดไปห้างอะไรพี่
ไปอยู่คนบ่มาหาเฮา
บ่เขาจะไปหาเจ้า ไปน้ำเจ้า
ไม่ใช่ล่ะโอ้ปรากฏ เอาไม่หนังสู้มัน
บ่ต่ำเลย เบิดแล้วออกไปเบิดครับ
เฮ้ย
หืม มีอยู่ครับหัวหน้าครับโอ้โห
เอาหนังลงเลย
โอ้ยออกยังก็เป็นสอดทั้งนั้นสิ
มันออกมาผีเบิดแล้ว นะ
แสดงว่าช่วงนี้จอบสิเข้ามาแล้วเด้
ปลาจีนครับนี่
เมื่อยเลย